ขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ ก็ สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมกับผมนายรุจิภาส โชติภักดีเลขที่17ครับผม แล้วก็สมาชิกอีก
ครับและผมกิติกรแก้วแหวน26ครับ
ครับผมโดยวันนี้นะครับผม สิ่งที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นE-Portfolio นะครับผมซึ่งมันคืออะไรนั้นเราไปดูกันเลยนะครับผม E-Portfolio นะครับหรือว่าเป็นแฟ้มสะสมผลงานในระบบออนไลน์นะครับผมเป็นระบบที่ช่วยสร้างแล้วก็เผยแพร่แฟ้มสะสมผลงานนะครับในรูปแบบของระบบออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมโดยที่ว่าจะเก็บรวบรวมผลงานเอาไว้เป็นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับไว้เป็นข้อมูลสำหรับการนำเสนอตรวจสอบ การเรียนรู้หรือว่าการทำงานของประสบความสำเร็จในระดับใดนะครับโดยใช้เทคนิคการนำเสนอในรูปแบบเว็บไซต์ครับผม ลักษณะของ e-portfolio นะครับผมจะมีอยู่3แบบนะครับผม โดยแบบที่1เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ ใช้บันทึกสิ่งที่แบบเราเรียนรู้นะครับผมหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่เกิดจากการทำงานการศึกษาค้นคว้าข้อมูลมานะครับผม อันที่2นะครับผมจะเป็น เครื่องมือที่ใช้สำหรับ การ พัฒนา หรือว่าแสดงความเชี่ยวชาญ ความรู้แล้วก็ทัศนคติของเจ้าของ ครับผมคือสำหรับการนะครับผมทั้งความก้าวหน้ากระบวนการทำงานแล้วก็การประเมินผลลัพธ์นะครับผมประเมินผลงานที่เป็น ผลจากการดำเนินงานนะครับผม โดยการประเมินนะผมจะประเมิน ต้องแสดงให้เห็นทั้งอ่อนแล้วก็จุดแข็งสำหรับ วางแผนการพัฒนาสมรรถนะต่อไปในอนาคตครับ โดยข้อดีของ e-port ข้อแรกนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบออนไลน์หรือเป็นไปเลย เราจะต้องใช้ ทรัพยากรของสำนักงานนะครับผมเช่นพวกกระดาษหรือหมึกพิมพ์พวกนี้นะครับผม แล้วก็2นะครับผมสะดวกต่อการบริหารจัดการนะครับผมสามารถส่งข้อมูลที่เป็นทั้งภาพเสียงภาพเคลื่อนไหวนะครับผมได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับผมผ่านทางเว็บไซต์ครับ ข้อที่3ครับผมสะดวกสำหรับผู้บริหารในการพิจารณาครับผมผลการประเมินสมรรถนะของบุคคลใน สายบังคับบัญชาครับผม ข้อที่4นะครับผม นำเสนอผลงานนะครับผมซึ่งสามารถจะแสดงผลงานนะครับผมได้อย่างตรงจุดในสิ่งที่ต้องการนำเสนอครับ ข้อที่ 5 นะครับผมเข้าถึงผลงานนะครับผมได้โดยสะดวกมากครับผมแล้วก็การจัดระบบผลงานนะครับผมทำให้ ประหยัด เนื้อที่ที่เก็บผลงานครับผม ข้อที่ 6 ก็คือเก็บผลงานได้หลายรูปแบบมากครับผมทั้งเป็น รูปภาพเสียง วิดีโอข้อความสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะครับผม ข้อที่ 7 ก็คือแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแฟ้มสะสมผลงานได้อย่างสะดวกครับผม ข้อที่ 8 ก็เชื่อมโยงข้อมูลผลงานนะครับผม ผลงานร่วม โดย การสร้าง e-portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานออนไลน์เนี่ยครับผมเรา จะสามารถสร้างได้โดย ก็ที่ผมไปศึกษาเป็น Google Site นะครับผมแต่ว่า ข้อเสียของ Google Site เนี่ยที่ผมไปพบมามันต้องทำในเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์เท่านั้นครับผม แล้วก็ต้องใช้ทั้งอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆครับผม สะดวกมากครับผม ก็ให้เพื่อนนะครับผม ได้สาธิตวิธีการใช้การสร้าง e-portfolio นะครับผมผ่านทางGoogle Site นะครับผม ก็เพื่อนๆนั้นสามารถทำตามกันได้เลยครับ
โอเคครับลุยเลยครับ
ครับได้ยินไหมครับผม
ครับ
อันนี้คือตัว e-portfolio นะครับ มีวิธีการใช้ เราเลือกใช้โดย Google Sites ครับ มีให้เลือกได้หลายรูปแบบเลย มีจะทำทั้ง Portfolio และโครงการ และก็เรื่องราวอัปเดตของครอบครัว และก็กิจกรรม แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือ ผมจะนำเสนอเลือกใช้โดย Portfolio แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้เห็นภาพว่า Portfolio นั้นสามารถทำได้ง่ายๆ นี่เรามาที่หน้าแรกนะครับ ของหน้างานก็จะมีพบกับคำว่าชื่อ แล้วก็นี่ บทบาท เกี่ยวกับหน้าแรกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีการใช้รูปตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นตัวอย่างผลงานเป็น แนวทางว่าเราจะต้องใส่อะไรบ้างให้กับ ตัว portfolio ของเรานะครับ นี่ก็คือ ชื่องานนำเสนออะไรอย่างนี้ สมมุติเราจะใส่เป็นชื่องาน ชื่อโครงการ หรือชื่อวิดีโอที่เราจะใส่แนบเข้าไว้ว่าเรามีผลงานอะไรบ้างเกี่ยวกับตัว portfolio แล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็น สามารถใส่ได้เยอะเลยนะครับ เป็นชื่อโครงงาน ชื่อ วิดีโอเหมือนกัน แล้ว ลงมาก็จะเป็นอีเมล แต่โดยรวมแล้วตัว portfolio นี้มันไม่ได้มีรูปแบบ ไม่ได้มีบล็อกเนื้อหาแค่นี้ เราสามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบ มีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ มีให้เลือกตั้งหลายรูปแบบ มี6รูปแบบนู่นครับ แล้วเราสามารถ create เองได้ว่าเราอยากให้ตัว portfolio ของเราเป็นแบบไหน มีอะไรน่าค้นหาแบบไหน
นี่มีหน้าเดียวใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วหน้าต่อไปอ่ะ มีไหม เพิ่มหน้ายังไงอ่ะ
เพิ่มหน้าเหรอครับ ครับผม
<laughs> ใน
หาไม่เจอครับผม
<laughs> ในหน้าเว็บนี่แหละ ไปหน้าแรกมันจะมีเพิ่มหน้านี่ อันนี้มันแค่หน้าแรกใช่ไหม
ครับ
เออ ไปกดคำว่าหน้าเว็บ แล้วก็คำว่าคลิกตรงปุ่มนั้นน่ะ ปุ่มสามปุ่มนี้
หน้าเว็บ
ตรงคำว่าหน้าเว็บอ่ะ ขวามือเห็นปะแล้วมันมีปุ่มสามปุ่มข้างล่างเห็นไหมหน้าแรก
ครับ
อ่ะ
ครับ
กดหน้าแรกก่อน อ่ะ กดปุ่ม ทำเว็บซ้ำหรือว่าทำเว็บซ้ำจะเป็นเอาหน้าแรกเราเป็นหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่สองสมมติเป็นหน้าสองอ่าจากหน้าแรกมันก็จะเป็นหน้าอะไรแล้วตอนนี้ ดูจากหน้าเว็บอ่ะ เห็นไหม
ครับ หน้าสอง
โอเคเอายังมีอะไรที่จะสาธิตอีกไหม
ครับ ไม่มีไม่มีแล้วครับ
<laughs> ตายละ
เตรียมตัวอย่างมาน้อยครับ
วิธี คุณครูเตรียมตัวอย่างมาไม่ทันเกมแล้วคุณครูแต่สอนเด็กต้องเตรียมหน่อย
เตรียมตัวอย่างมาน้อย
เนี่ย นักเรียนตั้ง27คนมานั่งดูคุณครูสอนเนี่ยนะต้องฟิตหน่อย
ครับ
ครับ โอเค อ้าว กลุ่มนี้ครับ เชิญประเมินกลุ่มนี้ครับ นักศึกษากด กลุ่มที่2ครับ e-portfolio นะครับ ให้คะแนนมีตั้งแต่1ถึง5นะครับ แล้วก็ร่วมประเมินด้วย อ้าว กลุ่ม2ลงเวที
ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยครับ